สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ซีรีส์เจ๊เหมียวโคกสามวาดาว TikTok เมื่อวานก็พาผู้ชายมานอนที่ห้อง และตอนเช้าก็มีเพื่อนบ้านต่างคอนโดต่างห้องมาต้อนรับแต่เช้าเลย แล้วพลันสายตาฉันก็ไปเห็นพ่อหนุ่มห้องตรงข้าม ฉันก็แจกดอกไม้เขาไปสิจ๊ะ สองผัวเมียนี่ไม่ใช่ target ของเจหรอก เจชอบพ่อหนุ่มกระโปรงม่วงนี่มากกว่า ดูกร้าวใจดี ต้อนรับนะจ๊ะ ฉันเพิ่งมาใหม่จ้า ชื่อเหมียว มาจากชนบทน่ะ เอ๊ะ พ่อหนุ่มบาน้ำเดินออกมาเจอตอนฉันกำลังจีบผู้ทุกคน โอ้ยนางก็โกรธแล้วก็ไปเลยแต่ฉันก็ไม่สนใจหรอกนะ วันนี้ฉันจะไปเดินโชว์ตัวที่ตลาดนัดกลางเมือง ให้ทุกคนได้เห็นสักหน่อยว่า ฉันเป็นผู้มาอยู่ใหม่และสวยขนาดไหน ขออาบน้ำก่อนนะคะ มาค่ะทุกคนวันนี้มีงานตลาดนัดกลางเมืองนะคะ แล้วก็บังเอิญไปเจอกับ daddy ตอนนั้นตอนเราไปงานดูพลุ เราก็เจอกับ daddy ซันตาคลอสนะคะ ก็เลยเข้าไป say hi หน่อย เผื่อวันไหนตกระกำลำบากเงินไม่เหลือจะมาขอเป็นเด็ก daddy นะคะ daddy จ้า ว่างๆก็มาหาหนูได้นะ หนูก็เหงานะ daddy นี่จ้า หนูก็มีดอกไม้ให้ daddy เหมือนกันนะ daddy ถ้าว่าง ถ้าไม่มีอะไรอยากให้ทำหนูทำงงทำงานก็ทักมาได้นะคะ พร้อมเสมอ จุ๊บมัดจำไว้ก่อน daddy จะได้ไม่ลืมเรา ชื่อเหมียวนะคะ daddy เราเจอกันจ้า วันนี้ฉันก็ยังไม่พร้อมจะรับงานเท่าไรหรอกนะทุกคน ฉันน่ะเพิ่งเหนื่อยล้าจากเมื่อคืน และก็วันนี้ฉันก็หิวเหล้าแปลกๆ ก็เลยเดินเข้ามาที่บาร์แถวๆตลาดนัดกลางเมืองนะคะ ก็บาร์เทนเดอร์ก็เป็นผู้หญิงอะเนาะ ก็ไม่ใช่ type เรานะ เราก็เลยต้องเดินไปชงเหล้าเอง อยากจะโชว์ฝีมือแข่งกับนาง โอ้โห นางโยนขวดเก่ง มัน <laughs> โอ้ยตายแล้วฉันก็ทำแก้วคว่ำลงไปเลยค่ะ ไม่เป็นไรนะคะ คนสวยทำอะไรก็ไม่น่าเกลียด คนสิจ้าคนคนไปค่ะ แต่ผู้ชายก็ไม่ได้แลฉันเลยนะ เหมือนฉันชงให้ตัวเองกินน่ะ ได้มาแล้วนะคะ เหล้าหนึ่งแก้ว ฉันก็เลยขอนั่งจิบนิดๆเนาะ ก็อยากกึ่มๆบ้างอะไรบ้าง เข้าเมืองทันทีไม่ได้กินเหล้านานแล้ว มึงดูหน้ากู <laughs> เอ้ยเมาแล้วค่ะ เมาไม่ไหวแล้วค่ะ คุณผู้ชม เธอ เราขอนั่งด้วยคนได้ไหม เราเมานะ ได้สิจ๊ะ อุ๊ยผู้ชายเชื้อเชื้อชวนทุยเมาจนพูดไม่ถูกแล้วค่ะทุกคน ฉันก็ไปนั่งเมากับผู้ชาย เดี๋ยวนะ นางสองคนนี้มาจากไหนอ่ะฉันไม่ได้เชิญหล่อนนะจ๊ะ ฉันไม่ได้อยากผูกมิตรด้วยนะ หนุ่มๆอ่ะเต้นอ่ะเอ้ยยัวเอ้ยยัวจ้าโอ้ยเป็นไงจ้าสเต็ปพี่ดีไหมจ๊ะน้อง น้องสนใจไหมจ๊ะ อืมถ้าสนใจพี่มีของขวัญมาให้จ้า ก็แจกเงินไปเลยสิคะ รวยเงินเหลือแบบเราแต่ว่าไปก็ใกล้หมดแล้วนะทุกคน ตั้งแต่เสียตายฉันก็ใช้เงินโมนาไปหลายล้านเลยอะ ตอนนี้ฉันก็แทบจะไม่เหลืออะไรแล้วนะ โอ๊ยน่าเบื่อมีแต่คนมาขัดจังหวะ แล้วคือเดี๋ยวเดี๋ยวนะ อุ๊ยอียายป้านี่มันเป็นใครมามาตีฉันทำไมก่อน ฉันไม่ยอมหรอก ฉันต้องไปหาเรื่องนางคืนซะหน่อยว่าไงหรอคะอีป้าเมื่อกี้มาตีฉันทำไม นี่แน่ เอาเหล้าไปกินซะหน่อยไหมคะ เอ๊ะเปล่าไม่เรียกว่ากินหรอกเรียกว่าทาหน้าดีกว่าค่ะคุณป้าวันหลังอย่ามาตีใครมั่วซั่วอีกนะคะฉันไม่ใช่ลูกหลานคุณนะคะเอาไปแก้วหนึ่งค่ะไม่พอใจค่ะไม่สมแค้นอยู่ดีๆก็เอากระเป๋าหลุยส์วิกตองมาตีหัวฉันนะคะ อุ๊ยอุ๊ยคุณป้าน่ากลัวมากมึงอุ๊ย ตีกันแล้วค่ะ อืมมันต้องโดนซะหน่อยดิ ยีป้านี่ฉันต้องสั่งสอนนางแต่ดูแล้วดิฉันว่าดิฉันก็เมานะคะดิฉันก็ไม่พร้อมจะตีกับใครเท่าไหร่ ผลจะออกมาเป็นยังไงมาลุ้นกันค่ะ สรุปดิฉันเจ็บตัวนะคะ เฮ้ย แต่ดิฉันก็ไม่ไหวจะเคลียร์แล้วนะยีป้าวันหลังอย่าให้ฉันเจอหน้าเธออีกนะ ฉันไม่ใช่ลูกหลานเธอฉันบอกไปก่อน โอ้ยเมาแล้วว่ะทุกคน สงสัยได้นอนข้างถนนน่ะ แล้วภาพก็ตัด พอส่างเมานิดๆฉันก็ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าแซ่บๆแล้วมาที่ผับใหญ่ในเมือง แล้วก็เจอใครก็ไม่รู้ฉันก็ไม่รู้จักหรอกฉันก็มาเมาฉันก็เข้าไปทักเขาเขาก็ดูอัธยาศัยดีนะว่ามา หุยเกิดอะไรขึ้นนะฉันรู้สึกว่าฉันเมาอ่ะ ฉันโดนอะไรเข้าไปหรือเปล่าทำไมแบบเสียการควบคุมอ่ะพวกเธอฝากกดติดตามช่องฉันด้วยนะต้องมาช่วยฉันนับหน่อยแล้วแหละว่าฉันอยู่ในเมืองเนี้ยฉันจะได้ผู้ชายกี่คนฉันจำไม่ได้โอ้ยภาพตัดค่ะทุกคนบ๊ายบายค่ะ